มีคนสั่งออเดอร์นะคะ โมจะไปส่งเองกับมือเลย ตื่นเต้นว่ะ พอดีว่าพวกโมแวะมาเที่ยวเมืองน่านค่ะ แล้วเนี่ยดันไปเห็นออเดอร์ของน้องคนนี้พอดี ก็เลยคิดว่าอยากไปส่งกับมือเองค่ะ
อยู่บ้านใช่ไหมครับ
อยู่ครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
ครับ
อยู่บ้าน เสร็จแล้ว
แผนกอะไรครับเมื่อกี้
เมื่อกี้เป็นขนส่งค่ะโทรไปเช็คมาเลยว่าเขาอยู่บ้าน
เออ เออ เออตอนถ้าเกิดน้องเขาไม่อยู่เราจะทำยังไงดีวะ
ถือว่าเป็นคนที่โชคดีมากถ้าอยู่บ้านนะมาไกลมากเลยนั่งรถมาห้าชั่วโมงเลยนะน้อง
อืม โอ้แล้วตอนที่โมโทรไปเนี่ยแม่น้องเขารับสายนะคะ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องเขาจะอยู่บ้านหรือเปล่าอันไหนๆแล้วโทรเช็คว่าพ่อกับแม่อยู่บ้าน วันนี้ก็ขอเป็นขนส่ง Moji สักวันเนาะ ตอนนี้พวกโมก็ไปทางใบปะหน้าค่ะ นี่ไม่แน่ใจก็เลยโทรถามอีกที
ฮัลโหลครับรบกวนถามอีกรอบนะครับ
นี่ก็ได้คำใบ้มาว่าเป็นร้านตัดผมผู้หญิงค่ะ แต่พวกโมไม่ใช่คนพื้นที่ไง นี่ก็ไม่รู้ว่าร้านตัดผมผู้หญิงอยู่ที่ไหนไง ก็เลยตัดสินใจลงไปถามคนในพื้นที่ค่ะ
ไหนอะ
สรุปเจอไหมบ้านอยู่ไหน
เขาบอกว่าไม่ใช่ที่นี่ว่ะ เขาบอกให้ไปนู่นอีก
เป็นพนักงานขนส่งหนึ่งวันได้ไหม
งานยากแหละ รู้ร้านเสริมสวยแต่ก็ไม่รู้บ้านอีก
เออบ้านอยู่ไหนวะ
ทีนี้หาบ้านเจอไหมเนี่ย แล้วบ้านเป็นร้อยหลัง
มีคำใบ้ยังไงนะบ้านหลังนี้
เมื่อกี้นายลงไปถามที่ร้านค้าร้านค้าบอกว่าคำใบ้แรกก็คือให้ไปที่ร้านตัดผมชาย แล้วก็ที่เราโทรหาเขาเขาบอกว่าร้านเสริมสวยผู้หญิง ก็คือน่าจะต่อกันไปร้านตัดผมชาย แล้วก็ไปร้านเสริมสวยผู้หญิงต่อ
ใกล้แล้วใกล้มากตอนนี้คือได้ร้านตัดผมต่อไปละ
จริงเหรอ และแล้วตอนนี้ก็ใกล้จะถึงความจริงแล้วค่ะ นี่ทุกคนเจอป้ายร้านเสริมสวยแล้ว ก็เลยลองโทรหาแม่น้องเขาอีกรอบนึง
เห็นหรือยัง
อยู่อยู่ไหน
อ๋อ ขนส่งพี่โม
เฮ้ยเฮ้ยคนส่งพี่โม ก็คือแม่น้องเขาเห็นรถโมแล้วเขาจำได้เลยอะแล้วน้องเขาก็วิ่งตามมาค่ะ จังหวะนี้ก็คือดีใจทั้งแม่ทั้งลูกเลยอะส่วนไอ้เรานี่ก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันค่ะ เพราะว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านหลังแรกที่โมมาส่ง บอกแล้วว่าใครซื้อเสื้อโมเดี๋ยวโมนี่แหละจะเป็นคนไปส่งให้ถึงกับมือเลย สั่งเมื่อวานมาถึงวันนี้เลย
ต้อนรับสมาชิกใหม่เข้าแก๊งของเรานะครับนี่มาส่งถึงมือ
ดีใจไหมวันนี้
ใจมาก
ขนส่งพี่โมมาถึงกับที่เลย สั่งเมื่อวานได้วันไหนนะ
วันนี้
มาก
เร็วมาก
ค่ะ
กดสั่งเยอะๆเลย
ใครอยากให้ไปส่งแบบนี้อีกกดสั่งเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันเลย นี่ก็คือแอบดีใจแทนน้องเหมือนกันนะเนี่ย ไอดอลที่เรารักมาส่งเสื้อถึงบ้านเลย สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยเป็นยังไงเนี่ย
ตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากเลยที่เจอพี่ทางแก๊งเลย
ดีใจมากแค่ไหน